สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พรรณภาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพรรณภามาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่งานประกวดบอนสีนะคะ อยู่ที่พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ หรือทุ่งมะขามหย่องนั่นเองนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศเก็บตกนะคะว่าบริเวณ ในงานนะคะจะเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าที่นี่จัดงานได้ดีมากนะคะ ร้านค้าเยอะแล้วก็บรรยากาศร่มรื่น น่ามามากค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็จะเริ่มการตัดสินแล้วนะคะ คณะกรรมการจะตัดสินให้เหลือประเภทละ 10 ต้นนะคะ แล้วก็จะมาตัดสินอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เป็นรอบ คัดเลือกให้เหลือ 10 ต้นก่อนค่ะ มาแล้วนะคะ เข้ารอบมาแล้วประเภทนี้นะคะ เป็นประเภทบอนใบไทยค่ะ กรรมการนะคะ ก็กำลังให้คะแนนทั้ง 10 ต้น เพราะว่าเขาคัดมา 10 ต้นนะคะ ที่เข้ารอบมาที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือ 10 ต้น พรรณภาอาจจะเดินไปมุมนู้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็ คนเยอะเหมือนกัน เราก็ถ่ายมุมไกลนะคะ ก็จะได้เห็นต้นนี้ชัดมากกว่าเพื่อนนะคะ 10 ต้นนี้นะคะ กรรมการจะให้คะแนนนะคะ ทีละต้นละต้นนะคะ แล้วจะคัดให้เหลือแค่ 5 ต้น ซึ่งจะเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 แล้วก็รางวัลที่ 3 นะคะ แล้วก็จะมีรางวัลชมเชยนะคะ อีก 2 รางวัล ค่ะ
นายกขออนุญาตถามนิดนึง การค้ำเนี่ยถ้าค้ำ ถ้าในกรณี การค้ำใบแล้วใบไปเกยเสา จะมีปัญหาหรือไม่
ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่แพ้ฟาวล์ นะครับ เดี๋ยวบางคนหรือบางที่ เขาไม่ให้
ค่ะ
แล้วแต่สถานที่
แล้วแต่งานใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วแต่งาน
ต้นนู้นก็สวยนะ
ทีนี้นะครับ คะแนนเนี่ย รวมออกมาแล้ว ปรากฏว่าคะแนนเท่ากัน
นี่เป็นประเภทใบกลมนะคะ อันนี้เป็นประเภทใบกลมค่ะ ต้นนี้สวย 10 ต้นนะคะที่เข้ารอบ10 ต้น ตอนนี้กรรมการกำลังคัดเลือกอยู่ ค่ะ จะคัดให้เหลือ5 ต้น
สวัสดีครับท่านครับ
สู้ๆพรรณภา
สู้ๆค่ะ
พรรณภาสู้
ครับ ยินดี ต้อนรับท่านสสนะครับท่าน
อันนี้เป็นประเภทบอนกา
ประเภทต่อไปนะคะเป็นประเภทบอนกาบที่เข้ารอบ10ต้นนะคะ10ต้นมานี่นะคะด้านหน้าตอนนี้กรรมการกำลังให้คะแนนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะ ลาสีสิงห์นะคะสวยมากเลย ได้เข้ารอบมาด้วยนะคะ ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน โน่นนะคะด้านโน้นไป แต่เราไม่ทราบนะคะว่ากรรมการจะปักต้นไหนค่ะ ประเภทต่อไปนะคะเป็นประเภทบอนด่างบอนป้ายนะคะที่ความสูงไม่เกิน5นิ้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องค้ำใบนะคะตอนนี้ก็มีเข้ารอบมาแล้วนะคะ6ต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอนะคะลุ้นอีกว่าอีก4ต้นจะเป็นอะไรบ้างนะคะต้นนี้เป็น มณีล้อมเพชรแผงนะคะแล้วก็ จะมีดาราเข้ามาด้วยนะคะ ต้นนี้มณีวาสนานะคะได้เข้ารอบมา ต้นนี้สวยมากเหมือนกันอีกหนึ่งต้นแต่ว่า นะคะชื่ออะไร ยังไม่ทราบนะคะต้นนี้
บัวสวรรค์ค่ะ
ค่ะบัวสวรรค์นะคะต้นนี้เป็นต้นที่เข้ารอบเป็นต้นที่10นะคะที่เข้ารอบมาตอนนี้กรรมการเริ่มให้คะแนนแล้วนะคะ
ต้นนี้ก็เข้ารอบเหมือนกัน มาเป็นต้นที่ 10 ค่ะ
ก็จะมี มณีล้อมเพชรด้วยนะคะอีกต้นหนึ่งที่เข้ารอบมานี่เป็นมณีล้อมเพชรนะคะที่เข้า ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องค้ำนะคะไม่
กรรมการกำลังทำการให้คะแนนอยู่นะคะช่วงนี้ ประเภทต่อไปนะคะเป็นประเภทลูกไม้ใหม่นะคะที่เข้ารอบนะคะ10ต้นนะคะ จะทำการคัดเลือกให้เหลือ5ต้นต้นนี้สีแบบเจ็บๆเลยนะคะสีชมพูแบบเจ็บๆสีสดมากเลยค่ะต้นนี้ แต่จะติดรางวัลหรือเปล่านั้นไม่ทราบนะคะ ต้องรอกรรมการตัดสินอีกทีหนึ่งในรอบ5ต้นนะคะสุดท้าย มาแล้วต้นนี้ลูกไม้มาแปลกมากนะคะสวยด้วย
ไม้ทั้งหมดเลย
ต้นนี้นะคะ มีความสวยไม่แพ้กันเลยโอ้โห ค่ะมาดูต้นต่อไปนะคะ เป็นลูกไม้นะคะไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือกรรมการหรือเปล่านะคะที่เข้ารอบมา อันนี้นะคะมีหน่อขึ้นมาด้วยนะคะต้นนี้มีหน่อ แล้วก็ต้นถัดไปต้นนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้สวยนะคะ แต่จะเข้าตากรรมการหรือเปล่านั่นเราไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาเชียร์กันว่าต้นนี้จะได้เข้ารอบ 5 ต้นสุดท้ายหรือเปล่านะคะ ต้นนี้ก็สีสันสวยเหมือนกันแต่ เขาจะต้นเล็กไปนะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชม
เอาพี่เจี๊ยบจับ
ไม่ใบทะลุเห็นไหม ใบทะลุเห็นไหม ใบทะลุ
ใบทะลุใบทะลุ
ใบทะลุ
คะแนนไปแล้วนะคะ
มีตำหนิ คือทุกอย่างจะมีตำหนิไม่ได้
อาจจะทะลุตรงไม้เสียบนี่แหละ
ไม่ นะครับ ท่านได้มาเสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้ เผอิญ จะให้ท่านมอบถ้วย ยอดเยี่ยมปรากฏว่า ตอนนี้ มีเหตุฉุกเฉินจะต้องไปดูน้ำแล้วก็ เรือล่มอีกแล้วนะครับที่ในเกาะเมืองอยุธยา ท่านก็จำเป็นจะต้องไปก่อนไม่งั้นเนี่ยงานเนี้ยที่ตั้งความหวังไว้คือจะให้ท่านได้มอบถ้วยยอดเยี่ยมให้กับพี่น้องเราที่ได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะครับ ก็ งานนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้รับ ความเมตตาจากท่านนะครับ ร่วมกับทางนายกอบจ แล้วก็ท่านผอ. กองช่างที่ดูแลสวนนกเราเนี่ยนะครับ งานนี้ก็คงจะไม่สะดวกแล้วก็ไม่เรียบร้อยอย่างที่เห็นนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ผมในฐานะผู้จัดการ ก็ขออภัยมาณที่นี้ ท่านจะมีอะไรกล่าวกับพี่น้องหน่อยไหมครับ
นึกว่าบอกว่าถ้าผิดพลาดประการใดให้ว่าประธานอะไรคนจัดงานได้เดี๋ยวผมจะว่าอะไร
นะครับก็อันนี้ก็กล่าวแทนท่านสสเกื้อกูลไดเยี่ยมรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับยังไงก็ ขอปรบมือให้ท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
งั้นก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปงานต่อ
เหลือท่านผอ. คนเดียว รับเหมาหลายตำแหน่ง
ต้นนี้นะคะเป็นรางวัลยอดเยี่ยม ลูกไม้ โอ้ มาจากสวนมาลัยทองนะคะ นี่น้องโกตีนะคะ ได้รับยอดเยี่ยมอีกแล้ว
ลูกไม้ใหม่ ลูกไม้ใหม่ค่ะ ของอาจารย์วิรัตค่ะ จากสวนมาลัยทองค่ะ
ได้ยอดเยี่ยมนะคะ ไม้ต้นนี้นะคะ
โกติ ได้ถ้วยได้ตังค์แล้วกลับไปไม้เก็บไว้
ไม้เมล็ดนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับประเภทใบไทยนะครับ ลำดับที่
น้องคว้ารางวัลที่ศูนย์สิริกิติ์ไปแล้วนะคะวันนี้ก็
วันที่ 1 นะครับขอเรียนเชิญนะครับ
คว้าที่
ท่านยิ่งยศผอกองช่าง
อยุธยาอีกหนึ่ง
อบจ.พระนครศรีอยุธยาเป็นผู้มอบนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ส่วนต้นนี้
บอลหมายเลข
รางวัลที่หนึ่งค่ะต้นนี้
135นะครับ135ขอเรียนเชิญนะครับ135ประเภทใบไทยนะครับ105นะครับ
ต้นนี้คือประเภทใบไทยค่ะ เดี๋ยวดูหน้าเจ้าของเลยค่ะ
จะ
อยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนี้เองเจ้าของ
สวนอะไรเอ่ย บอลสีไทเก้นนะครับเป็นผู้ที่รับรางวัลนะครับ รางวัลที่2ใบไทยนะครับ
ของบอลครับ อันนี้บอลทิ้งไว้นี่ใช่ไหมครับ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับ
รางวัลที่2ประเภทใบไทยหมายเลข147นะครับขอเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญท่านยิ่งยศผอกช่าง
อ๋อสวนสินธุสะอาดนะคะคุณบำรุงนะคะ
อบจ. พระนครศรีอยุธยา จากสวนอะไรเอ่ย สิทธิศาสตร์
สินทุสะอาด
สินธุสะอาดอ๋อครับผม
ว้าวว้าว
ยินดีด้วยค่ะ
สินธุสะอาดนะครับ
ยินดีด้วยนะค
ว้
รางวัล
ะ
าว
ที่ 3นะครับประเภทใบไทยนะครับ เลขที่ออก139นะครับ ขอเรียนเชิญกำนันเกษมชัยเสถียรโชค เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียว ไปไหนแล้วกำนัน
ขอเรียนเชิญกำนันเกษมชัยเสถียรโชคนะครับ หมายเลข139นะครับเจ้าของบอลใบไทยนะครับใช่ป่ะ
นี่ไงมาแล้ว นี่ค่ะ รางวัลที่
อันนี้รางวัลที่3ค่ะ
ลำดับต่อไป ประเภทใบไทยชมเชยนะครับ103ขอเรียนเชิญนะครับบอลใบไทย
เพิ่มทรัพย์หมายเลข103
หมายเลข103ชื่อเพิ่มทรัพย์นะครับ ขอเรียนเชิญท่านนะครับมารับรางวัลชมเชย
เจ้าของอยู่นี่นะคะ
เรียนเชิญท่านบรรลบ
สวน
ธรรมทัศน์นะครับ
สวนธนภูมิ
สวนอาจารย์ฉลวยค่ะต้นนี้ค่ะสวนอาจารย์ฉลวย ธนภูมิบอนสีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
อีกต้นหนึ่งโอ้โห
ใบไทยชมเชยนะครับ
เก่งจังเลย
142วิมานรักนะครับขอเรียนเชิญเจ้าของมารับนะครับ
นี่วิมานรัก
ค่ะ
เราจะชอบมองเป็นธิดา
มาจากสวนสินธุสะอาดนะคะ
อันนี้คือ นี่ค่ะโฉมหน้าเจ้าของสวน สินธุสะอาดเช่นเดียวกัน
จากสวนไหนเอ่ย สินธุสะอาดอีกแล้วครับท่าน
คว้า2รางวัลเลยนะคะ จ๊ะเอ๋เอาไม้กลับด้วยค่ะ
ประเภทใบยาวรางวัลที่1นะครับ หมายเลข242นะครับ
ไม้ต้นนี้สวยนะคะ
เศรษฐี เงินล้านนะครับขอเรียนเชิญ เจ้าของนะครับ
หลอดใหม่เขาสวยมากเลยต้นนี้
เรียนเชิญท่านมนพภูธรรมทัศน์อีกท่านครับเป็นผู้มอบรางวัลจากสวนไหนเอ่ย
ยินดีด้วยนะคะ
ลำดับต่อไป ประเภทใบยาวนะครับชื่อปราสาททอง231นะครับ เรียนเชิญอาจารย์สมคิดมาเมืองนะครับเป็นผู้มอบรางวัล
เอ้ยสวนนี้ได้รับรางวัลอีกแล้วค่ะสวนนี้สอง
จากสวนไหนเอ่ย
โอ้
จากส นะครับ
ไนเก้น ไนเก้น
นะครับ
ไนเก้น
ลำดับต่อไปเรียนเชิญอาจารย์ทองอยู่มั่งเจียม เป็นผู้มอบรางวัลที่3นะครับประเภท ใบยาวนะครับชบาแก้วหมายเลข204ครับเรียนเชิญครับ
สวนธนภูมิอีกแล้วค่ะ
ครับส่วนไหน สวนนาคาบอนสีนะครับ หมายเลข221นะครับชื่อสดเก่งนะครับขอเรียนเชิญมารับรางวัลนะครับ จากสวนไหนครับ นพดลบอนสีนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลไซน้อยนี่เอง หนึ่งนะครับหมายเลข303ครับชื่อสมประสงค์นะครับประเภทใบกลม ขอเรียนเชิญกำนันเกษมชัยเสถียรโชคเป็นผู้มอบนะครับ จากสวนไหนเอ่ย รางวัลที่2นะครับประเภทใบกลมนะครับขอเรียนเชิญพลเอกวินัยคุปศรีสุขนะครับ นายกสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับ
ขอด้วยค่ะ เข้าเลยค่ะ หลงค่ะอันดับหนึ่งอีกแล้วนะคะฮกหลงเจ้าของไม้ใช่ไหมคะไม่
มอบรางวัลนะครับ
ประเภทบอลกอธรรมชาตินะคะฟอร์มนี้ได้ที่สองนะคะ ที่สามนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นรางวัลชมเชย
รางวัลชมเชยใบกลมนะครับเจ้า
เดชะนะคะต้นนี้
ผมนะครับ
สหัสเดชะต้นนี้ได้รับรางวัลชมเชยนะคะประเภทบอนกอ ธรรมชาติ
มาชมหน้าไม้นะคะของ ประเภทบอนใบไผ่นะคะที่ได้รับรางวัลที่2นะคะ แล้วก็ต้นนี้หลวงพ่อพูนได้รับรางวัลที่3นะคะแล้วก็จะมีหลวงพ่อพูนอีกหนึ่งต้นที่ได้รับรางวัลชมเชยส่วนต้นที่1เราไม่เห็นนะคะ
ต้นนี้เป็นชมเชยนะคะบัวสวรรค์ เป็นชมเชยทั้งสองต้นแล้วดารานพรัตน์นะคะ ติดมาประเภทบอนด่างบอนป้าย
รางวัลที่หนึ่งประเภท
ได้รางวัลที่สอง
ด่างป้ายนะครับ หมายเลข
มณีล้อมเพชรแผงต้นนี้นะคะ ได้รางวัลชมเชยค่ะ
เจ้าของไม้มารับนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณณัฐศักดิ์
อันนี้เป็นมณีวาสนานะคะท่านผู้ชมได้ยอดเยี่ยม
ขอเรียนเชิญ
ได้รางวัลชมเชยนะคะ
พันเอกวินัยคุปศรีสุขนะครับด้วยความเคารพนะครับขอเรียนเชิญท่านนะครับ
แล้วก็ต้นนี้นะคะที่เราถ่ายไปเนาะนี่เขาก็ได้
ผู้มอบรางวัลนะครับ
ชมเชย มณีล้อมเพชรนะคะต้นนี้ก็ชมเชยเหมือนกัน สวยทั้ง 3 ต้นเลยนะคะ
ลำดับต่อไป เป็นรางวัลที่สองนะครับ
อันนี้ไม้มาจากไทรน้อยนะคะเนี่ย ก็ต้นที่ตกรอบนะคะก็มีบ้างนะคะ ที่ไม่ได้เข้ารอบ อุ้ยสวยหลวงพ่อพูนสวยค่ะ
หมายเลข612
โอ้โหกระถางนี้สุดยอดมาก ไม้จากของใครคะเนี่ย
สวนลุงลำ
อ๋อสวนอาจารย์หลำชัยโอ้ยฟอร์มกอธรรมชาติ ที่เป็นหน้าตาเหมือนไก่เลยนะคะนี่โอ้สวย ไม้ที่ตกรอบนะคะ ดารานี้มาเพียบเลย
ขอเรียนเชิญเจ้าของไม้หมาย
ฟอร์มดารามาเยอะมาก
เลข 612 อยู่ไหนเอ่ย
ต้นนี้สวย ฟอร์มสวยนะคะท่านผู้ชมต้นนี้ก็ฟอร์มสวยแต่เขาตกรอบไป